คุณรู้หรือเปล่าครับว่านักดนตรีสามารถเสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้าสูงกว่าคนทั่วไป ผลวิจัยของมหาวิทยาลัยเวสต์มินสเตอร์นะครับชี้ว่านักดนตรีครับมีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้าและโรควิตกกังวลมากกว่าคนทั่วไป โดยผลสำรวจครับจากกลุ่มคนนะฮะ สองพันสองร้อยสิบเอ็ด ชีวิต ซึ่งเป็นนักดนตรีโปรดิวเซอร์รวมไปถึงผู้บริหารนะครับชี้ให้เห็นว่าเกือบ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับต้องเผชิญกับโรควิตกกังวล และโรคตื่นตระหนก Panic Disorder ในขณะที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับต้องทรมานกับโรคซึมเศร้าและโรควิตกกังวล ผลวิจัยครับยังชี้ให้เห็นอีกว่าสาเหตุหลักที่ทำให้นักดนตรีเป็นโรคซึมเศร้าก็คือสุขภาพทรุดโทรมเพราะทำงานหักโหมมากเกินไปรวมถึงสาเหตุอื่นๆเช่นสภาพแวดล้อมการทำงานที่ย่ำแย่ที่อยู่อาศัยเสื่อมโทรมอาการเหนื่อยล้าจากการทำงานและนอกจากนี้ครับการทำงานในเวลากลางคืนก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุด้วยและยังมีอีกหนึ่งงานวิจัยนะครับวิเคราะห์ว่ากลุ่มที่มีอายุนะครับ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปีนักดนตรีกลุ่มนี้ครับจะมีสัดส่วนนะฮะที่ป่วยมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวและนักดนตรีน้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสารภาพว่าพวกเขาเข้ารับการบำบัดอย่างจริงจังแล้วก็มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยอมรับว่าพวกเขาจัดการตัวเองได้โดยใช้แอลกอฮอล์หรือยาเสพติดชนิดอื่น เป็นที่น่าเสียดายนะครับอีก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับบอกว่าพวกเขารู้สึกว่าวงการดนตรีกำลังพยายามจัดการอะไรหลายๆอย่างเพื่อให้สภาวะการทำงานดีขึ้น แล้วก็มีเรื่องที่น่าตกใจมากนะครับเมื่อหลายรายงานนะครับบอกว่าอดีตกลุ่มนักดนตรีเป็นกลุ่มอาชีพที่บอบบางมีความเสี่ยงสูงที่จะป่วยทางจิตและอยู่ถึงขั้นภาวะซึมเศร้า และเรื่องภาวะทางจิตนั้นครับถูกนำมากล่าวถึงอย่างแพร่หลายหลังจากความตายของศิลปินชื่อดังต่างๆอย่างต่อเนื่องทั้งคริส คอร์เนลแห่งซาวด์การ์เดนนะครับ อวินชิ เชสเตอร์ เบนนิงตันแห่งลินคินพาร์คล้วนจากไปก็เพราะภาวะซึมเศร้าเนี่ยแหละครับ เพราะว่าการมีอารมณ์ความรู้สึกร่วมกับงานศิลปะในแขนงต่างๆนั้นทำให้ศิลปินเนี่ยสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับแต่ความรู้สึกหมกมุ่นครุ่นคิดแล้วก็ซาบซึ้งซึมเศร้าในผลงานก็จะส่งผลต่อสุขภาพจิตโดยตรงในบุคคลที่เรียกว่าอารมณ์ศิลปินนะครับมีการเข้าถึงบทเพลงภาพวาดหรือการแสดงโดยเฉพาะในอารมณ์โศกตัดพ้ออาลัยร่ำไห้เมื่อศิลปินซึมลึกนะครับในอารมณ์ความรู้สึกเหล่านี้สะสมนานวันภาวะโรคซึมเศร้าอาจเข้าครอบงำโดยไม่รู้ตัวความเบื่อหน่ายในมนุษย์เบื่อหน่ายในวิถีชีวิตเร่งรีบหรือเนื้อแท้ของมนุษย์ที่ศิลปินค้นพบในงานครับนำไปสู่ความทอดอาลัยในชีวิต แม้ไม่มีปัญหาเรื่องชีวิตส่วนตัวนะครับแต่ผู้ที่จมอยู่อารมณ์ความรู้สึก ผ่านการเสพงานศิลปะแขนงต่างๆจึงมีโอกาสที่จะเจ็บป่วยด้านทางจิตใจ เกิดความท้อแท้ และนำไปสู่การฆ่าตัวตายได้เช่นกันครับ และการสร้างสรรค์ผลงานของเหล่าศิลปินนะครับล้วนซ่อนบาดแผลที่บ่มเพาะผ่านอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ และเป็นเรื่องยากมากๆครับที่คนรอบข้างจะมองเห็นบาดแผลลึกภายในของศิลปินนะครับ ดังนั้นครับการใส่ใจความรู้สึกของคนรอบข้าง จึงเป็นสิ่งที่จำเป็น ไม่พูดจาบั่นทอนกับคนที่เราไม่รู้จักเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับ เพราะว่าอาจจะไปกระทบกับปมอารมณ์ ความรู้สึกภายในที่เรามองไม่เห็น โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ที่มีอารมณ์รู้สึกอ่อนไหวนะครับ ไม่มั่นคง ถือเป็นกลุ่มเสี่ยงที่ก่อเหตุการฆ่าตัวตายในท้ายที่สุดนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ กับภาวะซึมเศร้าที่มันสามารถส่งผลกระทบถึงขั้นทำให้เราจากไปได้เลยนะฮะ ก็เอาเป็นว่าครับ ใครที่มีคนรอบข้างที่รู้สึกว่ามีอาการนี้อยู่ แนะนำเลยครับ ให้รีบไปปรึกษาแพทย์โดยด่วน หรือไม่ก็นะครับ รับฟังเขาให้มากที่สุดอยู่เป็นเพื่อนเขา แล้วก็คอยให้กำลังใจคอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ แต่ที่สำคัญฮะ เรื่องพวกนี้ควรต้องปรึกษาแพทย์แล้วก็รักษาให้ทันท่วงที เพื่อที่เขาจะได้อยู่กับเราไปนานๆนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Phuwa nine Channel ด้วยแล้วกันนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่อยู่ในภาวะนี้ผ่านไปให้ได้ แล้วก็ขอให้ใช้ชีวิตอย่างปกตินะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ